ใครที่สนใจรถคันนี้นะฮะจัดจองฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะขอเพียงแค่ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมเฟิร์สนะ กับโชว์รูมตี๋รถสวยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Civic fb คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัว S เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้เดินทางมาแล้วทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเองนะครับ ไมล์วิ่งน้อยนะกับปีนะครับ มาดูกันที่ด้านหน้าของตัวรถเลยครับ เจ้า Honda Civic fb คันนี้นะฮะ ทรงแต่งซิ่งมากๆนะครับ ก็คือด้านหน้าเราจะได้มาเป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้า พร้อมกับสเกิร์ตหน้านะครับ แบบแต่งนะรอบคันเลยนะครับ ทรงโมดูโลนะครับอ่าล้อนะครับด้านข้างนะครับ ตัวนี้ได้มาเป็นล้อเอ็นไกขอบ สิบแปด นะครับ อ่า ล้อแต่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันที่ด้านหลังตัวรถต่อครับ มาส่วนด้านข้างตัวรถนะครับ ตัวนี้ได้มาเป็นกระจกไฟฟ้านะครับอ่าแล้วก็ที่จับนะครับตัวเปิดประตูนะแบบโครเมียมนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูที่ด้านหลังตัวรถกันต่อเลยนะครับ ที่ด้านหลังตัวรถนะครับคันนี้ Honda Civic fb นะครับตัวนี้ นี่เลยโครเมียมนะครับตัวอักษรต่างๆนะครับบ่งบอกโลโก้นะครับต่างๆเลยนะครับ แม้กระทั่งรหัสเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งจุดแปด iVTEC นะอ่าตัวนี้ชุดแต่งด้านหลังก็มีให้ครบนะครับโมดูโลนะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูกันต่อที่ด้านในของตัวรถกันเลยดีกว่าอ่ามาต่อกันที่ด้านในของตัวรถนะครับของเจ้า Honda Civic FB คันนี้นะครับคันนี้ได้มาเป็นเกียร์แบบเกียร์อัตโนมัตินะครับนี่แบบนี้นะ แล้วก็คอนโซลกลางตัวนี้ก็เป็นหน้าจอวิทยุอะไรต่างๆนะครับปกติเลยมีเดียนะแอร์นะครับปรับเปลี่ยนโหมดได้ที่ตรงนี้นะครับสามารถปรับเปลี่ยนหมุนนะครับระดับความเย็นพัดลมนะครับอะไรต่างๆได้เลยนะครับ ด้านล่างตัวนี้นะครับจะมีช่อง power outlet นะครับแล้วก็ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ให้อีกนะครับ นี่แล้วก็จอนะครับหน้าจอ display ด้านบนตัวนี้นะครับบ่งบอกความเร็วแยกกับตัววัดรอบนะครับอ่าพวงมาลัยนะครับตัวนี้ได้มาเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะครับตัวนี้มีฟังก์ชันพวงมาลัยมาให้ด้วยนะ มีเพิ่มเสียงอะไรต่างๆนะครับเครื่องเล่นนะฮะปุ่มโหมดนะครับต่างๆนะ และตรงกลางตัวนี้นะครับก็ยังมีช่องเสียบแก้วน้ำนะฮะหรือช่องเก็บแก้วน้ำให้อีกสองจุดนะครับตรงกลางนะตรงนี้ ซ่อนอยู่นะแล้วเบาะตัวนี้ได้มาเป็นเบาะหนังนะครับอ่า นั่งสบายมากๆนะครับทำความสะอาดง่ายด้วยเบาะหนังนะฮะต่อกันที่มุมขวาของตัวรถกันบ้างดีกว่านะครับออปชั่นนะตัวนี้ก็จะมีปุ่ม Econ Mode ให้นะครับอันนี้ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับอีกหนึ่งจุดและตรงบานประตูนะครับตัวนี้ก็จะมีพวกปรับ กระจกบานข้างนะครับแล้วก็กระจกสี่บานนะครับอยู่ที่มุมประตูตรงนี้เลยนะครับอ่าอ่ามาต่อกันที่ด้านหลังตัวรถนะครับที่นั่งด้านหลังนะครับกว้างขวางมากๆเลยนะครับขาไม่ชนหัวไม่ชนเพดานเลยนะครับและตัวนี้เบาะได้มาเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับแบบเดียวกับด้านหน้าเลยนะฮะสามารถนั่งได้สามคนนะครับและตรงกลางตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราเดินทางกันสี่คนอย่างเงี้ย มีที่พักแขนให้ด้วยนะครับ ช่วงกลางนะแล้วก็พร้อมกับช่องวางแก้วน้ำให้อีกสองจุดนะครับ แล้วก็มีช่องนะครับกระเป๋าจิงโจ้นะครับอยู่ด้านหน้าตัวนี้นะครับเผื่อเก็บพวกเอกสารนะครับหรือสัมภาระต่างๆได้นะครับเหน็บไว้ได้เลย อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูที่ห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไงอ่านะครับแล้วก็เรามาต่อกันที่โครงสร้างตัวรถกันบ้างดีกว่านะครับหรือห้องเครื่องยนต์นะฮะดูสิครับใหม่เอี่ยมเลยนะฮะน็อตยึดขอบฝากระโปรงนะครับแล้วก็ตัวแก้มด้านนี้นะครับด้านขวามือนะคานด้านหน้านะครับด้านซ้ายทุกๆจุดนะครับตัวน็อตไม่เคยถูกงัดแงะนะครับหรือถอดออกมาเลยนะฮะอ่ามั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ฮะโครงสร้างเดิมๆปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องนะครับแห้งๆเลยนะไม่มีคราบเยิ้มนะครับรอยเยิ้มต่างๆไหลออกมาเลยนะครับคันนี้นะครับผ่านการตรวจสอบโครงสร้างเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสี่ จุดกันเลยนะครับจากทหารไทยธนชาตินะตัวนี้เขาเป็นบริษัท Go Inspection นั่นแหละครับเข้ามาตรวจสอบโครงสร้างตัวรถให้แล้วนะฮะทั้งหมด สาม ร้อยสี่สิบสี่ จุด ถ้าเกิดตรวจสอบผิดพลาดว่าชนหนักพลิกคว่ำนะครับหรือแม้กระทั่งไมล์ไม่แท้นะตัวนี้สามารถนำรถมาคืนกับทางโชว์รูมเราได้เลยนะครับทางโชว์รูมเรารับซื้อรถคืนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเท่านี้ยังไม่พอถ้ามีความกังวลในของตัวเครื่องยนต์นะฮะตัวนี้เรายังมีการรับประกันนะครับส่งซ่อมศูนย์ให้อีกนะครับสองปีหรือ สองหมื่น กิโลนะครับออก Honda ไปก็เข้า Honda ไปเลยนะครับได้ทั่วประเทศนะฟรีค่าแรงค่าไหลด้วยไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับและถ้าเกิดคุณลูกค้านะครับวันนี้นะใครที่สนใจรถคันนี้นะฮะจัดจองฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะขอเพียงแค่ทิ้งเบอร์โทรนะครับติดต่อไว้ใต้คลิปนี้นะฮะหรือว่าในช่องทางการติดต่ออื่นๆได้เลยนะ Facebook ไลน์ นะครับ YouTube ได้หมดนะครับฝากเบอร์ทิ้งเอาไว้ได้นะครับผมจะรีบติดต่อนะให้คำปรึกษาในการออกรถฮะราคาขายคันนี้นะครับจะอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับหากใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับผมเฟิร์สนะครับกับเบอร์โทรนะฮะศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า หนึ่ง สาม หก ห้านะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆพี่น้องสวัสดีครับ